คุณจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหา
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบหก มิถุนายน การกล่าวโทษเป็นรากของปัญหา โรม บทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์
เมื่อคุณมีต้นไม้ที่ใบเหี่ยวเฉา มันคงเป็นเรื่องไม่ฉลาดที่จะพยายามแก้ปัญหาที่ใบเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้สนใจรากของปัญหา หรือหาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง คล้ายกับเมื่อใบของความเจ็บป่วย ความยากจน และนิสัยที่ทำลายตนเองเริ่มเบ่งบานขึ้นมาในชีวิตคุณ คุณจำเป็นต้องรู้ว่า อะไรคือสาเหตุของปัญหา ผู้เชี่ยวชาญจะบอกคุณว่าสาเหตุคือความเครียด พวกเขาอาจจะลงลึกไปอีกนิดหน่อย ด้วยการบอกว่า สาเหตุคือความกลัวที่เป็นรูปแบบต่างๆ เช่น กลัวอนาคต กลัวการปฏิเสธ กลัวความสูญเสีย กลัวความตาย แต่ความกลัวเป็นรากของปัญหาจริงหรือ หรือว่ามีอะไรที่อยู่ลึกกว่าความกลัวอีกไหม พระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่า สาเหตุรากฐานของปัญหาต่างๆในชีวิตของเราคือการกล่าวโทษ เมื่อมีการกล่าวโทษ ความกลัวก็เข้ามา ความกลัวนำความเครียดวิตกกังวลเข้ามา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาดัมก่อนที่เขาจะยากจน เจ็บป่วย และตายในที่สุด เขามีความเครียด เพราะความบาปของเขา พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบน้ำ จนเจ้ากลับไปเป็นดิน เพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน และเพราะเจ้าเป็นผงคลีดินและเจ้าจะกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อสิบเก้า นี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าสาปแช่งพวกเขา แต่พระเจ้าทรงบอกเขาถึงสิ่งที่เขาจะต้องเจอ เพราะความบาปที่เขาได้ตัดสินใจทำด้วยตัวเอง การที่เหงื่ออาบน้ำบ่งบอกถึงความเครียด แต่ก่อนที่จะมีความเครียด ก็มีความกลัวเกิดขึ้น เพราะอาดัมบอกพระเจ้าว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสีย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อสิบ แต่อะไรที่ทำให้อาดัมกลัว อาดัมกลัวเมื่อเขาเห็นว่าตัวเองเปลือยกาย เขาตระหนักว่าเขาทำผิดบาปต่อพระเจ้า เขาตกลงไปในความอับอายและการกล่าวโทษทำให้เขาซ่อนตัวพระเจ้าทรงถามเขาว่า ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อสิบเอ็ด เวลานั้นไม่มีใครอยู่ในสวนเลยนอกจากอาดัมและเอวา เราจึงรู้ได้ว่าเป็นมารที่บอกอาดัมว่าเขาเปลือยกายอยู่ การกล่าวโทษเป็นรากฐานของปัญหาที่ทำให้สิ่งต่างๆของคำสาปแช่งปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจำเป็นต้องเข้าใจว่าที่ไม้กางเขน พระเจ้าได้นำเอาความบาปทั้งหมดของคุณไปไว้บนพระกายของพระเยซู และพระองค์เทความโกรธทั้งหมดที่มีต่อความบาปเหล่านั้นลงบนพระเยซู จนก่อนสิ้นพระชนม์พระเยซูทรงร้องว่า สำเร็จแล้ว ความบาปทั้งหมดของคุณได้ถูกลงโทษอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่พระกายของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงถูกกล่าวโทษแทนคุณ รากของปัญหาทั้งหมดของคุณได้ถูกกำจัดออกไปแล้ว หมายความว่ามารไม่สามารถบังคับให้เกิดการสาปแช่งในชีวิตของคุณได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมรับการกล่าวโทษ ดังนั้นให้เรามาถึงจุดนี้ที่ไม่มีการกล่าวโทษอีกเลยและชีวิตแห่งความบริบูรณ์ก็จะเบ่งบานขึ้นในชีวิตของคุณ
ความบาปทั้งหมดของคุณได้ถูกลงโทษอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่พระกายของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงถูกกล่าวโทษแทนคุณแล้ว รากของปัญหาทั้งหมดของคุณได้ถูกกำจัดออกไปแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงไม่กล่าวโทษลูก และทรงประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้ลูก ลูกจึงสามารถดำเนินชีวิตต่อพระพักตร์พระเจ้าได้โดยไม่รู้สึกหวาดกลัว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน